ถ้าถามว่า Arcadia Academy คืออะไรเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่คำที่เราจะใช้อธิบายคุณพ่อคุณแม่คือเราเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนในครอบครัวตั้งแต่อยู่ในท้องคุณพ่อคุณแม่ไปจนถึงรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่พร้อมจะให้ทุกคนพัฒนาตัวตนแล้วก็ค้นหาความสนใจแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะผลลัพธ์ที่เราคาดหวังจากผู้เรียนของเราหลักๆก็คือเขาสามารถดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสมกับช่วงวัยถ้าเป็นน้องๆที่มาอย่างน้อยที่สุดเขาสามารถบอกได้ว่าเขาต้องการอะไรในขณะเดียวกันเขาสามารถ ดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานได้เช่นรับประทานอาหารได้แต่งตัวได้หรือแม้กระทั่งการที่ทำความสะอาดพื้นที่ของตัวเองได้แต่เรามองมากไปกว่านั้นด้วยในส่วนของน้องที่โตขึ้นมาก็คือเขาสามารถปกป้องสิทธิในร่างกายของเขาได้เขาสามารถปกป้องความต้องการของเขาได้แต่คำว่าปกป้องในที่นี้ต้องไม่ไปรบกวนผู้อื่นก็จะเป็นคอนเซปต์ที่สองของเราคือดูแลผู้อื่นได้รู้จักตัวเองแล้วต้องรู้จักคนอื่นด้วยรู้ด้วยว่าคนอื่นน่ะต้องการอะไรบ้างเพราะฉะนั้นที่นี่ค่ะเราคาดหวังว่าผู้เรียนของเราเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้เช่นกันมี empathy กับโลกมี empathy กับคนรอบข้างของตัวเองอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขก็คือรู้ทั้งตัวเองและรู้คนอื่นนอกจากนี้สิ่งที่สามที่เราคาดหวังจากผู้เรียนของเขาของเรานะคะก็คือการที่ผู้เรียนของเราเนี่ยจะสามารถดูแลโลกได้เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนของเราทุกพื้นที่ของเราเราจะขอให้มีการแยกขยะเราจะขอให้มีการดูแลต้นไม้เราจะฝึกให้คุณพ่อคุณแม่มาแล้วสามารถช่วยเหลือดูแลสิ่งรอบรอบรอบบริเวณโรงเรียนรักษาความสะอาดดูแลสิ่งที่มันเกิดขึ้นในที่สาธารณะด้วยกันเพราะฉะนั้นสามส่วนนี้ค่ะคือสิ่งที่เราต้องการจากผู้เรียนเป็นหลักค่ะ
น้องจะเริ่มรู้จักการฟังคำถาม แล้วแสดงออกมาเป็นคำตอบได้อย่างชัดเจนขึ้นจากที่ตอนแรกจะอาจจะทำเป็นหูทวนลมไม่ตอบวิ่งหนี ตอนนี้เขาก็จะเข้าใจในสิ่งที่คนในบ้านต้องการจะสื่อออกมาได้ค่ะ แล้วก็ทำตามได้อย่างคล่องแคล่ว